สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวจังหวัดน่านที่อำเภอสองแควนะคะ
ดีโสมแดงโสมแดงถือเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับพืชทุกชนิดสกัดจากธรรมชาติ
มาเที่ยวชมไร่เสาวรสของ พี่สุนทรนิกรวงศ์นะคะสวัสดีค่ะพี่
100% โสมแดงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดผง
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
โสมแดงอะมิโนโสมแดงโสมแดงร้อยคำยืนยันพันคำบอกเล่ายังไม่
นะคะพี่แนะนำตัวเอง นิดนึงค่ะว่าที่นี่แล้วพี่ใช้โสมแดงกับเสาวรสยังไง
อ๋อ
เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เองโสมแดงโสมแดงรู้จักไม่รู้จน
ผม อยู่หมู่บ้านสองแควครับชื่อสุนทรครับ จังหวัดน่าน
โสมแดงอาหารชูกำลังสำหรับพืชชีวภาพ
ก็ ใช้โสมแดงตั้งแต่เริ่มต้น
100%รู้จักไม่รู้จน
ตอนนี้ก็ เก็บไป
ช่วยลดต้นทุน
3รุ่นแล้วครับ
เพิ่มพูนผลผลิต
ตอนนี้วันนี้ก็เลย
ปลอดภัยต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อม
ให้
โสมแดงโสมแดง
มาดูถึง ผลผลิต
คุณภาพเหนือราคา
ว่าเป็นยังไงมั่ง ก็ใช้มาตลอดครับ
แล้วก่อนใช้โสมแดงนี่เป็นยังไงคะผลผลิตของเสาวรสได้ดีไหมได้ยังไงมั่ง
คือใช้ตั้งแต่เริ่มทีแรกเลยก็ไม่ได้ใช้สารเคมีเพราะว่า เป็นปุ๋ยเคมีอะไรพวกนั้นนี่ก็ คือไม่อยากที่จะเอามาใส่ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
ค่ะ
ก็พอดีมีเพื่อนแนะนำ ให้ใช้โสมแดงก็เลยใช้ตั้งแต่เริ่มต้นมา
ค่ะ
ก็ที่เห็นนี่ก็คือ
แล้วประทับใจอะไรมั่ง
รสชาติ
จากที่ได้จากโสมแดงค่ะที่ใช้เสาวรส
คือ รสชาติเนี่ย จะแตกต่างจากของคนอื่นของคนอื่นนี่จะออกเปรี้ยวๆเปรี้ยวมาก
อ๋อมันจะเปรี้ยวมาก
แต่ที่ผมใช้นี่ก็คือ มันจะหวาน
ยุงข้างนู้น
รสชาติจะดีหน่อย
ค่ะรสชาติดี
ครับ
ผิว
ผิวก็ผิวดีฮะเพราะว่า มันจะมีตัวที่
ค่ะ
ป้องกันพวกแมลงด้วย
ค่ะในโสมแดงเรามี
คือผมไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลง
ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลย
พี่ฉีดไปกี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
ฉีดไป3 ครั้งครับ
แล้วผลการเก็บผลผลิตนะคะได้เพิ่มไหม
คือทีแรกนี่มันเริ่มจะออกมันก็ติดไม่เยอะเท่าไหร่แต่พอครั้งที่2ที่3เนี่ยก็ได้ผลผลิต
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะ
ค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วเห็นว่าส่งที่ไหนนะคะเสาวรสพี่
ส่งเข้ากับโครงการด้วยโครงการหลวง
โครงการหลวง
ครับ
เอาเราเก็บนี่ไปส่งเขาอ่ะนะ
ครับเก็บ
ทำกันเยอะไหมคะที่น่าน
ที่บ้านผมนี่ทำ3 เจ้าแต่ว่าที่ตัวอำเภอนี่ทำกันเยอะ
อืมค่ะ ถ้าพี่ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่โสมแดงใช้กับเสาวรสเนี่ยพี่จะให้กี่เปอร์เซ็นต์คะเรื่องของความประทับใจ
คือเราไม่อยากที่จะใช้สารเคมีนะก็เลยเอามาเริ่มต้นที่ใช้ตั้งแต่
ชีวภาพ
เอาโสมแดงมาใช้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเพราะว่าเห็นว่ามันปลอดภัย
ค่ะ
เวลาเรากินเข้าไปเนี่ยก็ไม่มีสารพิษตกค้างอะไรพวกนี้ก็เลยเอามาใช้ตั้งแต่เริ่มต้นก็เลยไม่ได้เปรียบเทียบกับ
ค่ะ
ของตามท้องตลาดดู
อ๋อ
คือ ที่ประทับใจก็ตรงที่ว่ามันไม่มีหนอนไม่มีแมลงอะไรที่มา
เออ ดูดอกดูดอกดูดอกดอกสวย
เบียดเบียน
ค่ะ
คือประทับใจตรงนั้น
หนอนไม่มากวนเลย
หนอนไม่มากวน
ค่ะ ไม่ต่อ แล้วพี่อยากให้พี่ฝากกับคนที่ปลูกเสาวรสนะเนาะกับเหมือนกับพี่เนี่ย ว่าใช้แนะนำให้ใช้โสมแดงเหมือนพี่เนี่ยฝากคนบ้านเรานะคะ
ครับ อ๋อก็คือตรงนี้เนี่ยถ้าใครที่ใช้ของที่
โสมแดงรู้จักไม่รู้จน
เอากินทันทีเนี่ยนะ คืออย่างเสาวรสเนี่ยเราก็จะเก็บมาปุ๊บนี่ก็ กินเลย
กินได้เลย
ชาวสวนชื่นตาชาวนาชื่นใจชาวไร่ก็ชื่นชม
ใช่ มันก็จะปลอดภัยเวลาเราใช้โสมแดง คือถ้าเราไปใช้ยาฆ่าแมลงเนี่ยเพราะโสมแดงเนี่ยมันจะมีไอ ตัว ที่ ส่วนผสมของน้ำส้มควันไฟเนี่ย
ค่ะ
ที่ป้องกันพวกแมลง
ค่ะ
เราก็หลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีที่เป็นตัวที่มีพิษต่อคนด้วยต่อสิ่งมีชีวิตเนี่ย
ค่ะ
ก็รู้สึกว่า เรามั่นใจนะเพราะของที่เรากินทุกวันเนี่ยมันไม่มีสารเคมีเจือปนคือประทับใจตรงนี้ครับ
อ่า เราได้สุขภาพด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ เยี่ยมเลยขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับ รสชาติดีครับ
รสชาติดีนะคะสับปะรดค่ะ